รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์ Modern9TV ร่วมกับ Honor Media เสนอ The Lost Empire ตามรอยดินแดนศักดิ์สิทธิ์
The Lost Empire ช่วงที่หนึ่ง สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอดอคอสเมติก โรงพยาบาลสัตว์ลาดหลุมแก้ว มีดีแฟชั่น และนี่คือการผจญภัยทั้งหมดในวันนี้ครับ ออกท่องนครศักดิ์สิทธิ์เพื่อหาขุมทรัพย์สุดอัศจรรย์ ร่วมเดินทางไปกับผมโอมหริหระสุตระ คุณกำลังชม The Lost Empire สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เตรียมพบกุญแจขุมทรัพย์แห่งข้าหุลุนนัน เมื่ออักษรโบราณที่ฐานปราสาทอาจบอกตำแหน่งถึงอุโมงค์ใต้พิภพ อุโมงค์ลึกลับจะนำไปพบอะไร ใช่อภิมหาขุมทรัพย์ สมบัติเทพเจ้าในตำนานหรือไม่ ไปติดตามกันเลยครับ ความเดิมที่ผ่านมาผมออกตามหาเบาะแสกุญแจสมบัติที่เหล่ากษัตริย์ชวาซ่อนไว้ในปราสาทวิมานทั่วอาณาจักรแห่งมนตรา เมดัง มัตตรัม ตำนานกล่าวไว้ใต้แผ่นดินพระสมุทรที่นักบวชอินเดียเรียกว่าสุวรรณทวีป ซึ่งก็คือเกาะชวานี้ มีอภิมหาขุมทองของเหล่าเทพเจ้ายุคโบราณ ซึ่งการต่อมากษัตริย์สัญชัยวีรบุรุษของชาวชวาได้ค้นพบและนำมาสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ในนามชวาศรีวิชัย ก่อนที่สมบัติทั้งหมดนั้นจะถูกซ่อนไว้อีกครั้ง เกิดเป็นเรื่องราวขุมทรัพย์สุดอัศจรรย์ของสุวรรณทวีป ทุกแห่งที่ไปไม่ว่าจะเป็นเทวนครพรัมบานัน วัดร้างรำบุง มหาวิหารเซวู หรือวัดปราสาทพันองค์ของพระมัญชูศรี ต่างมีเบาะแสชี้ให้มายัง วิมานคู่แฝดปราการแห่งรักอมตะของสองราชวงศ์ โบราณสถานแห่งนี้มีชื่อว่าจันทิเปราซาน ถือเป็นพุทธสถานที่ใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศ Indonesia มีชื่อเสียงทางสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ด้วยวิหารโถงทรงมณฑปปราสาทที่ตั้งเคียงกันณใจกลางล้อมรอบด้วยหมู่ปราสาทบริวารและเจดีย์นับพันๆองค์ตรงกับที่พงศาวดารกล่าวอ้างถึงในอีกชื่อหนึ่งว่าวัดพระมหาเจดีย์พันและที่นี่ผมได้ค้นพบวิหารของผู้ล้างบาปคูหาศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่สร้างโดยราชา Rakai Pikatan ซึ่งปรากฏภาพเจ้าชายบันดุงและแท่นศิลาหินที่เคยตั้งรูปสลักเจ้าหญิงโรโรจองกรังทั้งได้พบอภัยวิหารในตำนานของราชินีปราโมทวาทินีซึ่งภายในนั้นมีพระโพธิสัตว์สององค์ที่เล่าลือกันว่างดงามและมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สุดที่ผนังผมสังเกตเห็นหยดน้ำที่ไหลมารวมกันและซึมหายใต้พื้นห้องด้านหนึ่งซึ่งที่ผนังซุ้มหน้าการใกล้จุดนี้ปรากฏมีรอยสลักคล้ายอักษรโบราณ แต่ที่ตื่นเต้นนั่นคือการได้เห็นทองคำจำนวนมากมายที่ขุดค้นพบในคราวบูรณะโบราณสถานแห่งนี้เมื่อเกือบหนึ่งร้อยปีก่อนและภาพจารึกโบราณถอดความได้ว่าสถานที่หลบภัยแห่งศรีขหุลุนนัน ผมเชื่อว่าจุดที่นักโบราณคดีพบจารึกนั้นต้องเป็นปากทางอุโมงค์ขุมทรัพย์ในตำนาน ภาพจารึกที่เห็นนั้นเป็นภาพถ่ายโบราณเก่าแก่มีอายุนับร้อยปีครับปัจจุบันจึงไม่มีใครทราบชัดว่าจารึกนั้นถูกพบที่จุดใดแต่จากลักษณะปราสาทที่เห็นในภาพถ่ายโบราณเก่าแก่นั้นช่างคล้ายคลึงกับปราสาทบริวารที่อยู่รอบโบราณสถานศรีขหุลุนนัน เป้าหมายใหม่ในการค้นหาวันนี้อยู่ที่ปราสาทบริวารและพุทธเกษตรเจดีย์ที่นักโบราณคดีรุ่นแรกเมื่อเกือบหนึ่งร้อยปีก่อนเคยขุดพบทองคำและศิลาอักษรโบราณ ศิลาจารึกสามหลักทั้งตรีเทพอุสานะรุกัมมะและกรังเทนกะบันทึกไว้ว่าศาสนสถานศรีขหุลุนนันนี้คือเจติยาคามพุทธมณฑลที่ล้วนเต็มไปด้วยพระสถูปเจดีย์ทั้งมีปราสาทพิมานสถานที่ประทับเหล่าพระโพธิสัตว์ปราสาทและเจดีย์นี้มีมากถึงพันองค์ตรงตามจำนวนพุทธเกษตรทั่วจักรวาลในสัปดาห์ที่แล้วผมสำรวจบริเวณด้านหน้าทางเข้าปราการมณฑปคู่แฝดใกล้กับแนวกำแพงแก้ว ได้พบปราสาทที่สมบูรณ์ซึ่งมีภาพสลักพระโพธิสัตว์ที่ไม่บุบสลายแต่ก็ยังไม่พบจารึกแต่อย่างใดส่วนในกองซากศิลาที่อยู่โดยรอบก็เห็นเพียงลวดลายงานแกะสลักธรรมดาทั่วไป ผมสักการะบูชาพระสถูปเจดีย์องค์หนึ่งซึ่งเหลือรอดมาถึงปัจจุบันได้อย่างอัศจรรย์ ก่อนเดินสำรวจต่อไปทางทิศตะวันออกผ่านกลุ่มกองหินศิลามากมายที่เรียงรายคล้ายค่ายกลของคนโบราณท่ามกลางกองซากศิลาที่ดูทะมึนดังขุนเขาผมสังเกตเห็นยอดสถูปเจดีย์ที่ตั้งปักไว้บนซากฐานนั้น ทำให้ทราบว่า กองศิลาหินเหล่านี้ย่อมต้องเป็นพระสถูปเจดีย์แน่นอน จากซากยอดเจดีย์ที่ปรากฏอย่างมากมายนั้น ก็คะเนได้ว่าในอดีตบริเวณนี้คงเป็นเหล่าพุทธเกษตรเจดีย์ที่เรียงรายเป็นแถวยาวสุดลูกหูลูกตา และน่าจะมีมากมายหลายแถวตามที่บันทึกไว้ในคัมภีร์โบราณ น่าเสียดายที่ภาพอันยิ่งใหญ่ในอดีตนั้น ปัจจุบันเหลือเพียงเท่าที่เห็น ใกล้กันผมพบปราสาทบริวารที่สมบูรณ์มากหนึ่งหลัง ซึ่งยังมีภาพพระโพธิสัตว์ที่ซุ้มผนังอย่างงดงาม ทรงถือดอกบัวทำท่าประทานพรอย่างเมตตา ส่วนที่ด้านหน้าก็มีทับหลังอสูรหน้าการที่ยิ้มแย้มอย่างใจดี ผมพยายามมองหาจารึกที่ปราสาทหลังนี้ แต่ก็ไม่พบอะไร ส่วนภายในที่เชื่อว่าเป็นที่สถิตรูปเคารพพระทยานิโพธิสัตว์ อาจเป็นถึงทองคำสำริดบนฐานโยนี ก็ได้หายสาบสูญไปแล้ว เหลือเพียงคูหาที่มืดมิดและว่างเปล่า ผนังทุกด้านปราศจากรอยสลักจารึกใดๆ มีเพียงเพดานที่ประดับลายกลีบบัวเท่านั้น อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ ผมเองยังไม่ยอมแพ้ เพราะนี่คงเป็นบททดสอบกำลังใจของราชา Rakai Pikatan และราชินีปราโมทวาทินี บริเวณทิศเหนือของโบราณสถานนี้มีหมู่วิมานที่ยังสมบูรณ์นับสิบสิบหลัง เรียงชิดติดกันเป็นแถวยาว น่าสนใจไปชมกันครับ ผมเดินท่องไปในท่ามกลางกองศิลาหิน ที่สูงเป็นภูเขาเหล่ากา พยายามมองหาอักษรจารึกโบราณ ก็ยังไม่พบแต่อย่างใด แต่ใจไม่ท้อครับ การได้มาเดินสำรวจในที่แบบนี้ มีความสนุกไปอีกแบบ แถมที่นี่อากาศเย็นสบาย ไม่มีแดดร้อน เดินไปเรื่อยๆ จินตนาการถึงภาพความยิ่งใหญ่ในอดีต ผมว่าให้ประสบการณ์ใหม่ที่ไม่น่าเบื่อ เมื่อเดินมาจนเกือบสุดขอบโบราณสถาน ก็เจอเข้ากับปราสาทน้อยอีกหนึ่งหลัง ซึ่งแน่นอนย่อมต้องมีภาพสลักพระโพธิสัตว์ที่ยืนยิ้มในซุ้มอย่างเมตตา และที่หัวบันได ผมเห็นหน้ากากสิงโตชวาที่ดูแล้วช่างคล้ายหัวสิงปรับฮวงจุ้ยของคนจีน ปราสาทหลังนี้แม้จะสมบูรณ์ แต่ก็ไม่พบจารึกใดที่ผมตามหา ดังนั้นออกเดินสำรวจกันต่อครับ บางช่วงในบริเวณนี้ยังไม่มีการขุดแต่งบูรณะ จึงดูรกร้าง เต็มไปด้วยกองซากศิลาที่ถล่มลงมาปิดกั้นทางเดินไว้ แต่ไม่เป็นอุปสรรคครับ เพราะยังมีหลืบซอกทางเดินให้ลัดเลาะเข้าไปสำรวจต่อได้ ผมเดินผ่านซากศิลาที่คะเนว่าน่าจะเคยเป็นพุทธเกษตรเจดีย์รายที่ล้อมอยู่ด้านหลังปราการมณฑปคู่แฝด ซึ่งพงศาวดารกล่าวอ้างว่ามีพระสถูปเจดีย์ณบริเวณทิศด้านนี้มากถึง สองร้อยห้าสิบ องค์ จากร่องรอยที่ปรากฏก็คงจะเป็นจริง เดินลัดเลาะกองหินมาได้สักพักใหญ่ๆ ก็มองเห็นกลุ่มปราสาทน้อยที่มีสภาพสมบูรณ์นับจำนวนได้เกือบสิบหลัง เรียงรายเป็นแถวยาว อยู่ท่ามกลางซากศิลาที่ดูทะมึนดั่งภูผา หมู่ปราสาทบริวารที่เห็นนี้มีความสมบูรณ์อย่างมาก ตั้งแต่ส่วนฐานถึงเรือนยอดสุดหลังคา ยังคงเห็นลวดลายงานแกะสลักอย่างงดงาม ในอดีตกาลเชื่อว่าแต่ละหลังนั้น คือทิพพิมาน สถานที่ประทับของพระทยานิโพธิสัตว์ ผู้คอยดูแลพุทธเกษตรทั่วห้วงจักรวาล ผมหวังว่าปราสาทหลังหนึ่งในนี้คงมีจารึกที่ผมตามหา ช่วงหน้าอย่าพลาดชมการค้นพบศิลาอักษรของราชา Rakai Pikatan ซึ่งซ่อนอยู่ในหมู่วิมานน้อยที่สำคัญ นั่นคือตรงตามภาพถ่ายเก่าแก่ครับ กุญแจนี้จะชี้ไปสู่ประตูทวารของอุโมงค์โบราณใต้พิภพได้จริงหรือไม่ หลังโฆษณามาลุ้นกันครับ
The Lost Empire ช่วงที่สอง สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย ริมปิงซุปเปอร์มาร์เก็ต นิวฟาวิทพลัส กลับสู่การค้นหาอุโมงค์ปริศนาหนทางสู่อภิมหาสมบัติใต้พิภพของเหล่าเทพเจ้าโบราณ เชื่อว่าทางเข้าอุโมงค์นี้ซ่อนอยู่ในหมู่วิมานสีขหุลุนนัน และการจะค้นพบได้นั้นก็ต้องหาศิลากุญแจที่มีอักษรสลักกำกับไว้ หมู่วิมานหินจำนวนเกือบสิบหลังที่ผมกำลังสำรวจนี้แทบไม่มีความแตกต่างใดๆเลย ทุกหลังล้วนคล้ายคลึงกันหมดในทุกๆจุดจนผมประหลาดใจ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลักษณะทางสถาปัตยกรรม ตั้งแต่ฐานไปจนสุดยอดปราสาท โดยเฉพาะงานศิลปกรรมแกะสลักที่ใช้ประดับตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวมกร ลายกนก หรือทับหลังอสูรหน้าการที่ประดับตามซุ้มประตูก็ล้วนอวบอ้วนและส่งรอยยิ้มแบบเดียวกัน และเมื่อเดินสำรวจรอบตัวปราสาท ก็พบว่าภาพสลักพระโพธิสัตว์ทุกองค์ที่อยู่รอบผนังทั้งสามด้าน ต่างมีท่วงท่าอากัปกิริยาเดียวกัน นั่นคือประทับยืนถือช่อดอกบัวและแสดงการให้พรเหมือนกัน ยิ่งเมื่อผมสำรวจมองรอบปราสาททุกหลัง ก็ยิ่งพบว่าพระโพธิสัตว์ทุกองค์นั้นถูกแกะสลักให้เหมือนกันอย่างตั้งใจ เพราะล้วนสวมอาภรณ์เครื่องทรงดุจเจ้าชายชวา ที่ดูคล้ายคลึงกันในทุกรายละเอียดอย่างไม่น่าเชื่อ จะด้วยสาเหตุใดก็คงต้องขบคิดต่อไปครับ ผมเดินวนสำรวจปราสาททุกหลังแต่ก็ยังไม่พบจารึกใดๆภายในทุกปราสาทก็ล้วนว่างเปล่าผนังทุกด้านไม่ปรากฏมีแม้ลวดลายใดๆเลย เหล่าประติมากรรมทองคำสำริดพระทยานิโพธิสัตว์ผู้คอยดูแลพุทธเกษตรทั่วห้วงจักรวาล ที่พงศาวดารบันทึกว่าเคยมีประดิษฐานในทุกปราสาททุกวิมานสถานนั้นก็ล้วนหายไปจนหมดสิ้นผมยังไม่ยอมแพ้ครับพยายามเดินสำรวจสแกนปราสาทอย่างละเอียดทุกด้านอีกครั้งแต่ก็ยังไม่พบอะไรนอกเหนือไปจากรอยยิ้มของอสูรหน้าการ และภาพพระโพธิสัตว์องค์แล้ว องค์เล่าแต่ผมกลับรู้สึกว่าทุกองค์เหมือนส่งยิ้มให้กำลังใจและจะเพราะปาฏิหาริย์หรือความบังเอิญที่จู่ๆผมเหลียวไปเห็นกลุ่มปราสาทอยู่กลางทุ่งข้าวถัดออกไปไกลลิบๆ พงศาวดารบันทึกไว้ครับว่าวัดพระมหาเจดีย์พันแห่งนี้มีอาณาบริเวณที่กว้างใหญ่ไพศาลและนอกเขตทะเลเจดีย์ยังมีวิหารพระเจ้าพันตนและหมู่คันธกุฎีวิมานกลางทุ่งข้าวเหล่านี้คืออะไรไฉนคนโบราณจึงต้องสร้างนอกเขตทะเลเจดีย์และจะมีหลักฐานจารึกที่ผมตามหาหรือไม่ไปพบคำตอบกันเลยครับ ผมและทีมงานตัดสินใจส่งโดรนบินออกไปสำรวจกลุ่มปราสาทเหล่านี้ท่ามกลางความสงสัยเหตุใดคนโบราณจึงซ่อนเร้นหมู่วิมานนี้ในทุ่งนาจากภาพที่โดรนส่งกลับมาผมค่อนข้างตื่นเต้นเพราะลักษณะรูปร่างอาคารนั้นช่างละม้ายคล้ายกันกับที่ปรากฏในภาพถ่ายเก่าแก่ที่นักโบราณคดีเมื่อร้อยปีก่อนได้เคยค้นพบจารึกโบราณการไปสำรวจต้องเดินผ่านแนวทุ่งนาเก่าแก่ที่ยาวสุดลูกหูลูกตาแต่ยังคงเขียวขจี ใช้เวลาเดินได้พักใหญ่ๆก็มาถึงกลุ่มปราสาทที่มีสถาปัตยกรรมแตกต่างไปจากกลุ่มวิมานที่ปรากฏในเขตสีมาของวัดพระมหาเจดีย์พันจากรูปทรงที่ปรากฏ ผมเชื่อว่านี่คงเป็นหมู่คันธกุฎีตามที่กล่าวไว้ในพงศาวดาร ด้วยอาคารที่ไม่เล็กไปคะเนว่าเหมาะแก่การเป็นที่พักปฏิบัติธรรมสมาธิ แม้จะมีหลังคาคล้ายปราสาทแต่ก็เรียบง่ายผนังทั้งสี่ไม่มีภาพสลักพระโพธิสัตว์มีเพียงซุ้มหน้าต่างหลอกที่ปรากฏลายซี่กรงดอกไม้ ส่วนทางเข้าเป็นมุขคูหาน้อยที่ยื่นออกมา มีอสูรหน้าการประดับอยู่ด้านบน พื้นที่ตั้งปราสาทบริเวณนี้ต่ำกว่าระดับผิวดินมากอย่างผิดสังเกต จากที่สังเกตเห็นกองซากศิลาที่กระจัดกระจาย สลับกับปราสาทที่คงสภาพสมบูรณ์ คะเนว่าในอดีตคงมีปราสาทเช่นนี้จำนวนมากมายหลายสิบหลังหรืออาจจะถึงหนึ่งร้อยหลังก็เป็นได้ ซึ่งก็ตรงตามที่มีบันทึกไว้ พงศาวดารกล่าวว่า นอกเขตทะเลเจดีย์แห่งศรีขหุลุนนันนี้ มีเขตคามที่พำนักของผู้ปฏิบัติหลุดพ้น เป็นพระกุฎีที่มีกลิ่นหอม ถูกสร้างขึ้นอย่างวิจิตรพิสดาร และในท่ามกลางกุฎีปราสาทนับร้อยนี้ มีมหามูลคันธกุฎี ที่หอมยิ่งกว่าหลังใด มหาราชาสร้างไว้ถวายแด่พระพุทธองค์ ปัจจุบันที่นี่เหลือปราสาทที่สมบูรณ์เพียงไม่กี่หลัง นอกนั้นคือเศษซากที่คาดว่าเป็นส่วนฐาน กระจัดกระจายเรียงรายเป็นแถวยาว ผมเที่ยวค้นสำรวจตามปราสาทแต่ละหลัง ซึ่งก็ยังไม่พบอะไรเลย นอกจากลวดลายที่คล้ายกันในทุกปราสาท ขณะที่เริ่มจะหมดหวัง พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นลวดลายบางอย่าง ที่ฐานปราสาทหลังหนึ่ง ซึ่งพอเข้าไปดูใกล้ๆ จึงพบว่า นี่คืออักษรโบราณที่ผมตามหา และน่าจะเป็นกุญแจสู่อุโมงค์สมบัติในตำนาน นักโบราณคดีถอดความอักษรเหล่านี้ได้ว่า ราชา Rakai Pikatan สรรสร้างวิมานนี้เพื่อเป็นพระกุฎีที่ลี้ภัย พระองค์ต้องการจะสื่อถึงอะไร หรือภายใต้ฐานคันธกุฎีหลังนี้จะมีประตูทวารเส้นทางอุโมงค์ลับสู่สมบัติเทพเจ้าในตำนาน บทสรุปขุมทรัพย์ใกล้เข้ามาทุกขณะ วันเสาร์หน้ากลับมาช่วยกันค้นหานะครับ
The Lost Empire ช่วงที่สาม สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอสเคอร์มินคอมเพล็กซ์ โฟมล้างหน้าโพเมกรานา วัดดีที่คนลืมสัปดาห์นี้ ขอพาทุกท่านมาชมวัดพระธาตุเก่าแก่ คู่เมืองหริภุญชัย ณ วัดพระธาตุทรายทองครับ
วัดดีที่คนลืม
วัดดีที่คนลืมสัปดาห์นี้ ขอพาทุกท่านมาที่จังหวัดลำพูน ณ วัดพระธาตุทรายทองครับ ทางเข้าวัดจะพบซุ้มโขงทรงปราสาทล้านนาขนาดใหญ่ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางยืน และพระพรหมสี่หน้า ผ่านโขงประตูจะพบวิหาร ซึ่งใช้เป็นพระอุโบสถในหลังเดียวกัน งดงามด้วยศิลปะแบบล้านนาประยุกต์ หน้าบันมีลายเครือเถาและเทพนมปูนปั้นประดับกระจกสี ยังมีรูปราหูอมจันทร์ บานประตูเขียนลายทวารบาลสีทองบนพื้นสีแดงดูงามตา ในห้องวิหารจะพบกับพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย งดงามรับกับฉากหลังลายเทพพนม ใกล้กันเป็นที่เก็บรักษาพระประธานองค์ดั้งเดิมของวัด เป็นพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย ศิลปะเชียงแสนสิงห์หนึ่ง สถิตท่ามกลางพระพุทธรูปมากมายหลากหลายศิลปะ สิ่งที่ไม่ควรพลาดคือการขึ้นไปยังม่อนดอย เพราะเมื่อถึงจะพบกับเจดีย์ทรงปราสาท ส่วนบนประดับกระจก รับกับฐานบัวคว่ำบัวหงาย มีซุ้มจระนำทั้งสี่ด้าน เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป เชื่อว่าภายในเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนพระเศียรของพระพุทธเจ้า ด้านหน้าองค์พระธาตุยังมีพระเจ้าทันใจแกะสลักขึ้นจากหินอ่อน มีความศักดิ์สิทธิ์ และยังมีหอพระสังกัจจาย และเมื่อมองลงไปตามบันไดนาค จะสามารถเห็นวิหารจากมุมสูง หากใครมีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวจังหวัดลำพูน ขอเชิญชวนให้มากราบขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต ณ วัดพระธาตุทรายทองกันนะครับใครกำลังมีปัญหาเลือดออกตามไรฟัน Herb for Health สัปดาห์นี้ช่วยคุณได้ครับ
พี่นุ้ยสวัสดีค่ะ อ้าวมันไม่คุยกับน้องอ่ะ เดี๋ยวนี้หญิงกับน้องใช่ไหมคะ
อืมเบลเยียมพี่ไม่ได้ยิง
อ้าวแล้วพี่ทำอะไรพี่เคี้ยวหมากเหรอ
อืมไม่ได้เคี้ยวหมากแต่พี่เป็นเลือดออกตามไรฟันนะสิเนี่ยทำยังไงไม่หายเบลเยียมช่วยวิธีดิ
โหเอ้ยนุ้ยเป็นอะไรก็แค่เลือดออกตามไรฟันเองเอางี้พี่โอมคะพี่นุ้ยเนี่ยเขาเป็นเลือดออกตามไรฟันมีวิธีช่วยพี่นุ้ยยังไงบ้างคะพี่โอม
สำหรับพี่นุ้ยและผู้ที่กำลังประสบปัญหาเลือดออกตามไรฟันอยู่หมดกังวลได้เลยนะครับเพราะวันนี้ผมขอนำเสนอกระเจี๊ยบรสเปรี้ยวแต่ช่วยคุณได้นะในดอกกระเจี๊ยบแดงคือแหล่งวิตามินซีที่สูงมากนะครับจึงช่วยรักษาและป้องกันเลือดออกตามไรฟันไม่ให้มากวนใจคุณได้อย่างแน่นอนครับงานวิจัยทางการแพทย์พบว่ากระเจี๊ยบแดงช่วยลดอาการบวมฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อราและไวรัสเริมได้อย่างดีทีเดียวครับกระเจี๊ยบยังเป็นยาเย็นจึงช่วยบรรเทาอาการร้อนในลดไข้และแก้อาการกระหายน้ำได้ดีมากครับใครที่กำลังทรมานจากแผลในกระเพาะอาหารฟังทางนี้เลยครับดื่มน้ำกระเจี๊ยบเป็นประจำทุกวันช่วยคุณได้แน่ครับกระเจี๊ยบสมุนไพรใกล้ตัวที่มีสรรพคุณล้นจอซะขนาดนี้ผมขอแนะนำให้ลองหาน้ำกระเจี๊ยบมาทานเป็นประจำครับ
The Lost Empire ตามรอยดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พาผู้โชคดีเที่ยวเจ็ดแดนในฝัน ชมสิ่งมหัศจรรย์ต่างแดน ไปกับแพ็กเกจทัวร์พร้อมที่พักสุดหรู คลิกเลยที่เว็บไซต์และ Facebook
กลับมาช่วยผมไขปริศนาค้นหาสมบัติเทพเจ้าได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ของรางวัลใหญ่สัปดาห์นี้ก็คือ พระโพธิสัตว์เนื้อสำริดหน้าทองคำจากทิเบตที่อยู่ในตู้ด้านข้างนี้เลยครับผมเชื่อกันว่าบูชาแล้วจะทำให้คุณโชคดีมีความสุขและเป็นที่รักของผู้คนนะครับ ส่วนผู้โชคดีอีกหนึ่งร้อยท่าน รับของขวัญจาก The Lost Empire กันครับ มาที่คำถามเลยครับ สัปดาห์นี้มีอยู่ว่าผมได้ส่งโดรนบินสำรวจรอบวัดพระมหาเจดีย์พันโดรนนั้นไปพบเข้ากับสิ่งใดครับ หนึ่ง หมู่วิมานคันธกุฎีหรือ สอง บ้านทรายทอง ทราบคำตอบแล้วรีบส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพ เขียนมาสอบถาม Herb for Health กันได้ครับ ท้ายนี้ผมขอขอบคุณผู้ร่วมสร้างสรรค์ทริปการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มขอขอบคุณครีม Longanoid สวัสดีครับ